สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ พบกับครูนาเช่นเคยกับรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะเรียนในบทที่ 4 จำนวนนับ 11 ถึง 20 ในเรื่องของการนับ 11 ถึง 20 นั่นเองค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ในเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ครูมีดินสอมาให้นักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า ครูมีดินสอทั้งหมดอยู่กี่แท่งคะ งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช่แล้วค่ะนักเรียน ครูมีดินสอทั้งหมดอยู่ 10 แท่งนั่นเองค่ะ หรือครูจะ มัดดินสอนะคะได้ 1 มัดหรือ 1 สิบ หรือเราจะเรียกว่า 10 นั่นเองค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการนับ 11 ถึง 20 โดยเรานะคะจะเริ่มนับจาก 10 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งคะนักเรียน เรามาดู มัดที่ 1 กันนะคะ ก็คือครูมีดินสอ 1 มัด หรือเราจะเรียกว่า 1 10 ต่อไปครูก็มีดินสอ 1 มัด หรือเราจะเรียกว่า 1 10 รวมกันทั้งหมดก็คือ 2 มัด ก็คือ 2 10 หรือเราจะเรียกกันว่า 20 นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเรามานับ 11 ถึง 20 โดยเริ่มจาก 10 กันเลยนะคะนักเรียน นักเรียนพร้อมที่จะไปนับกับครูหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปนับกันเลย 1 มัดหรือ 10 นะคะ ครูจะเพิ่ม ดินสอมาอีก 1 แท่งนะคะ เป็น 11ดังนั้นครูมีดินสออยู่ทั้งหมดรวมกันเป็น 11 แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมีดินสอ 10 แท่งเพิ่มมาอีก 1 แท่ง เป็น 11 11 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 12ดังนั้นครูมีดินสออยู่ทั้งหมดรวมกันเป็น12แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปครูมีดินสอ10เพิ่มมาอีก1แท่งนะคะเป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็น12 12นะคะ เพิ่มมาอีก1เป็น13ดังนั้นนะคะครูมีดินสอรวมกันทั้งหมดเป็น13แท่งนะคะ ต่อไปนะคะครูมีดินสอ10เพิ่มมาอีก1เป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็น12 12เพิ่มมาอีก1เป็น13 13เพิ่มมาอีก1เป็น14ดังนั้นครูมีดินสออยู่ทั้งหมดรวมกันเป็น14แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไป10เพิ่มมาอีก1รวมเป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็น12 12เพิ่มมาอีก1เป็น13 13เพิ่มมาอีก1เป็น14 14เพิ่มมาอีก1เป็น15 15นะคะ รวมกันทั้งหมดครูมีดินสออยู่ก็คือ15แท่งนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปครูมีดินสออยู่10เพิ่มมาอีก1รวมเป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็น12 12เพิ่มมาอีก1เป็น13 13เพิ่มมาอีก1เป็น14 14เพิ่มมาอีก1เป็น15 15เพิ่มมาอีก1เป็น16ดังนั้นนะคะครูมีดินสอรวมกันเป็นทั้งหมด16แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไป ครูมีดินสอ10แท่งนะคะเพิ่มมาอีก1เป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็น12 12เพิ่มมาอีก1เป็น13 13เพิ่มมาอีก1เป็น14 14เพิ่มมาอีก1เป็น15 15นะคะเพิ่มมาอีก1เป็น16 16เพิ่มมาอีก1เป็น17ดังนั้นนะคะครูมีดินสอทั้งหมดรวมกันเป็น 17 แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปครูมีดินสอ 10 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 11 11 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 12 12 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 13 13 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 14 14 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 15 15 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 16 16 นะคะ เพิ่มมาอีก 1 เป็น 17 17 นะคะ เพิ่มมาอีก 1 เป็น 18 ดังนั้นนะคะ ครูมีดินสออยู่ทั้งหมดรวมกันเป็น 18 แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปครูมีดินสอ 10 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 11 11 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 12 12 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 13 13 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 14 14 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 15 15 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 16 16 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 17 17 นะคะ เพิ่มมาอีก 1 เป็น 18 18 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 19 ดังนั้นครูมีดินสอรวมกันทั้งหมดเป็น 19 แท่งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปครูมีดินสอ 10 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 11 11 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 12 12 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 13 13 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 14 14 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 15 15 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 16 16 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 17 17 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 18 18 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 19 19 เพิ่มมาอีก 1 เป็น 20 ครูนะคะมีดินสออยู่ทั้งหมดรวมกันเป็น 20 แท่งนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ ครูมีดินสอ 10 เพิ่มมาอีก 10 นักเรียนคิดว่าครูมีดินสออยู่ทั้งหมดกี่แท่งคะ รวมกันเป็นทั้งหมด 20 นั่นเองค่ะนักเรียน ถูกต้องนะคะนักเรียนคนไหนที่ตอบว่า 20 ต่อไปนะคะเรามาทบทวนนะคะว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่ครูนะคะได้สอนมากน้อยแค่ไหนนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่า ตุ๊กตาที่ครูมัดนะคะได้1มัดนะคะก็คือครู มีจำนวนทั้งหมดก็คือ 10 ใช่แล้วค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนคิดว่าครูมีตุ๊กตาอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกกี่ตัวเอ่ย นักเรียนคนไหนที่มีคำตอบนะคะก็เก็บไว้ในใจนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านักเรียนจะตอบถูกไหมนะคะ เรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน10เพิ่มมาอีก1เป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็น12 12เพิ่มมาอีก1เป็น13ใช่แล้วค่ะนักเรียนมีตุ๊กตาหมีอยู่ทั้งหมด13ตัวนั่นเองค่ะไหนนักเรียนคนไหนที่ตอบถูกบ้างคะปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะนักเรียนคนไหนที่ตอบยังไม่ถูกนะคะครูมีอีก2ข้อนะคะเดี๋ยวเรามานับ ดูนะคะว่า มีกี่ตัว นักเรียนลองนับดูนะคะว่ามีตุ๊กตาหมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกกี่ตัวนะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามานับพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ครูมัดตุ๊กตาหมีนะคะได้1มัดนะคะก็คือ10ต่อไปเพิ่มอีก1เป็น10 10เท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะเป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็นเท่าไหร่นะเป็น12ถูกต้องนะคะนักเรียนเก่งมากๆ12เพิ่มมาอีก1เป็น13 13เพิ่มมาอีก1เป็น14ไหนนักเรียนคนไหนตอบ14บ้างคะเมื่อกี้เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะครูมีตุ๊กตาหมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ใช่แล้วค่ะ14ตัวนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนนับดูนะคะว่าครูเนี่ยมีตุ๊กตาหมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัว ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก งั้นเรามานับพร้อมๆกันนะคะ ครูมัดได้1มัดหรือ10นั่นเองค่ะต่อไป10เพิ่มมาอีก1เป็น11 11เพิ่มมาอีก1เป็นเท่าไหร่คะนักเรียนเป็น12ถูกต้องค่ะ12เพิ่มมาอีก1เป็น13 13เพิ่มมาอีก1เป็น14 14เพิ่มมาอีก1เป็น10เท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ14เพิ่มมาอีก1เป็น15นั่นเองนะคะนักเรียน15เพิ่มมาอีก1เป็น16 16เพิ่มมาอีก1เป็น17นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าครูมีตุ๊กตาหมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ทั้งหมด17ตัวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราเรียนในเรื่องของการนับ11ถึง20โดยนับก็คือเพิ่มทีละ1เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะก็คือ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะเราไปดูภาระงานในวันนี้นะคะนักเรียน ภาระงานนะคะวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์นะคะ หน้า102กับหน้า103นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเรานะคะพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย